สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวรอบตัว แห่แชร์คลิปบนเรือมีเสียงคล้ายแตงโม ตะโกนช่วยด้วย ปรากฏผู้ชาย2คนหัวเรือ จากกรณีที่บัญชีผู้ใช้เฟซบุ๊ก Happy Melon Patcharaveerapong ของนักแสดงสาว แตงโม ภัทรธิดา หรือนิดา พัชรวีรพงษ์ที่เสียชีวิตไปเกือบ 3 เดือน อยู่ๆก็มีการเคลื่อนไหวแบบรัวๆ มีการปล่อยภาพและคลิปออกมารัวๆ แต่ที่ทุกคนโฟกัสมากที่สุดคงเป็นคลิปวิดีโอความยาวประมาณ 20 วินาที โดยคลิปดังกล่าวเป็นช่วงที่สาวกระติกกำลังจะขึ้นเรือโดยสวมรองเท้าส้นสูงทำให้ทรงตัวไม่อยู่ มีการเอนไปมาและจับที่แขนของเด็กดูแลเรือ สุดท้ายต้องถอดส้นสูงเพื่อขึ้นเรือซึ่งมีการเขียนแคปชั่นไว้ว่า เราไม่ฉี่หรอกท้ายเรือ ขนาดเรือจอดโดนคลื่นซัด เธอยังต้องเกาะแขนผู้ชาย2คนประคองเลย เราพูดไม่ได้ก็อย่าใส่ร้ายเราไอ้เพื่อนรัก นอกจากพูดเรื่องฉี่ท้ายเรือแล้ว ยังมีเรื่องที่คนในคลิปคนหนึ่ง หน้าตาละม้ายคล้ายกับเจ้าของอู่เรือที่ออกสื่อมาโดยตลอด สุดท้ายเรื่องนี้ถูกเฉลยแล้วว่าเป็นฝีมือของบังแจ็ค โดยมีแม่แตงโมหนุนหลังอยู่ และล่าสุดสดๆร้อนๆ เรื่องนี้ในโลกโซเชียล มีการแชร์คลิปหนึ่งที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากโดยเจ้าของผู้โพสต์ลงคลิปใน TikTok บอกว่าเรือที่ถ่ายไว้คือในคืนวันเกิดเหตุแน่นอน แต่ไม่คอนเฟิร์มว่าใช่เรือลำของแตงโมหรือไม่ ที่ตัดสินใจถ่ายคลิปไว้ เพราะเรือสวยดี มีการเปิดไฟในเรือพร้อมเพลงเสียงดัง ซึ่งที่กลายเป็นประเด็น เพราะชาวเน็ตหลายคนกลับได้ยินว่าในคลิปนี้มีเสียงคนตะโกนว่าช่วยด้วยจากนั้นก็มีเสียงสาดคำหยาบใส่กันเหมือนทะเลาะเบาะแว้ง จากนั้นเห็นชาย2คนปรากฏชัดเจนอยู่ที่หน้าเรือ โดยมีคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าคลิปนี้อยู่ในมือเจ้าหน้าที่ในคดีเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามคงต้องรอความชัดเจนจากทีมที่ดูแลคดีนี้อีกครั้งว่าได้รับเบาะแสใหม่นี้แล้วจริงหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ